สวัสดีค่ะ พบกับสาวบ้านโนนกับช่องสาวบ้านโนน Channel ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และรอรับข้อมูลข่าวสารดีๆ ให้ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนยืมเงิน 5,000 บาท อนุมัติไวภายใน 30 นาที โดยยืมเงินผ่านแอป 5 ให้มันนี่นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเข้าสู่ยุคดิจิทัล การยืมเงินฉุกเฉิน 5,000 บาท ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะ เพราะทุกวันนี้เราสามารถยืมเงินฉุกเฉินผ่านแอปได้แล้ว ซึ่งก็สามารถรู้ผลได้ภายใน 15 นาที โอนจริง โอนเร็วภายใน 24 ชั่วโมงจากแอปที่ถูกกฎหมายน่าเชื่อถือหลายๆแอปใช้เอกสารน้อย หรือไม่ต้องใช้เอกสารใดๆเลย มาดูกันว่าเราจะยืมเงิน 5,000 บาทได้ที่ไหนบ้าง วันนี้เราแนะนำแอป 5 ให้มันนี่นะคะ รู้ผลทันทีภายใน 30 นาที รับเงินภายใน 24 ชั่วโมง ค่ะ ก่อนอื่นเราไปที่ Play Store จากนั้นพิมพ์แอป 5 ให้มันนี่ แล้วกดดาวน์โหลด หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้กดเข้าไปที่แอป และกดสมัครกรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วนนะคะ โดยแอป 5 ให้มันนี่ให้ยืมเงินด่วน 5,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 3% ลดต้นลดดอก รู้ผลอนุมัติไวภายใน 30 นาที และรับเงินภายใน 1 วันนะคะ สามารถเลือกวงเงินและระยะเวลาที่ต้องการผ่อนชำระได้สูงสุด 12 เดือน งวดรายเดือน 3 เดือน 6 เดือน หรือ 12 เดือน ไม่ต้องมีคนค้ำ ไม่ต้องใช้เอกสาร สมัครออนไลน์ 100% ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ไม่ต้องใช้ statement หรือเอกสารอื่นๆเพิ่มเติม ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ หรือบุคคลค้ำประกันนะคะ สามารถผ่อนได้สูงสุดนานสูงสุด 12 เดือน จ่ายขั้นต่ำ หรือจ่ายเกินงวดก็ได้นะคะ จ่ายโป๊ะปิดยอดฟรีไม่มีค่าธรรมเนียม แอป 5 ให้มันนี่ให้บริการโดย Monix ซึ่งมีความร่วมมือกับ SCB และ Abacus Group นะคะ สามารถใช้งานได้ไม่ยุ่งยาก ดูยอดชำระและวันครบกำหนดชำระได้ในแอปเลย บันทึกสลิปรายการลงอัลบั้มรูปอัตโนมัติ แชร์ต่อได้ทันที หาคำตอบและแก้ไขปัญหาการใช้งานได้เลยในแอป ความปลอดภัยสูงสุดนะคะ เข้าระบบด้วยรหัสความปลอดภัยพิน ซึ่งปลอดภัยมาก ยืนยันการทำรายการด้วยรหัสยืนยัน OTP ติดต่อศูนย์บริการลูกค้าได้ทันทีในคลิกเดียว สำหรับแอปนี้นะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ มีความน่าเชื่อถือ และมีชาวพันทิปถามเรื่องข้อมูลส่วนตัวทางแอปก็บอกว่า ขอรับรองว่าจะเก็บข้อมูลของลูกค้าเอาไว้เป็นความลับอย่างแน่นอน โดยให้บริการสินเชื่อภายใน การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย ถูกกฎหมาย ยืมเงิน 5,000 ฉุกเฉินง่ายๆ เพียงใช้บัตรประชาชนใบเดียวในระบบ Android ใครจะกู้รีบเลยนะคะสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆในวันนี้มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารดีๆให้ด้วยค่ะ